พันกว่าบริษัทนะก็ส่งงบไปประมาณ เก้าพัน กว่าๆบางท่านบอกเอ๊ะแล้วทำไมส่งแค่ เก้าพัน ผมผมบอกเอ๊ะมันก็เป็นธรรมดาของธุรกิจนะฮะโดยเฉพาะสไตล์บ้านเราอะนะฮะบางบางบริษัทอาจจะไม่ทำอะไรนะ แต่ก็ไม่ได้ไป ไปจดปิดนะฮะก็ยังเปิดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ส่งงบการเงินงั้นแต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ส่งงบแบบจริงๆเขาก็คือบริษัทเล็กๆนะที่ยังไม่ส่งงบแล้วเราไปเอาไอ้งบการเงินเหล่านี้มาเสร็จแล้วเราก็เข้าใจอยู่จุดหนึ่งเลยครับว่าจริงๆแล้วต่อให้เป็นงบการเงินที่วัดได้มาก็จริงนะฮะแต่มันไม่ใช่งบที่เป็นรายได้ซอฟต์แวร์ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นบริษัท A เนี่ยอาจจะทำโอ้ผมได้รายได้อยู่ประมาณสองร้อยล้านบาทมันก็จะผสมผสานกันทั้งเป็นงบที่เป็นอะไรฮะซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เราก็จะอันนี้อันนี้ยอมรับว่าอันนี้เราก็ต้องมีการใช้โมเดลแหละแล้วก็ประมาณการว่าเอ๊ะจะสักเท่าไหร่นะสุดท้ายจริงๆถามว่าเอ๊ะแล้วไอ้งบการเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บริษัทเนี่ยนะครับมา เก้าพัน กว่าบริษัทจริงๆตัวเลขงบรายได้จริงๆอะฮะเขาประมาณ สามแสน กว่าล้าน แต่ทอนมาเป็นอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เนี่ย สองแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะครับและตัวเลขเนี่ยขึ้นฮะขึ้นประมาณ แปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมไม่แปลกใจผมถามว่าทำไมไม่แปลกใจอย่างที่บอกฮะเราเห็นเลยว่าจริงๆอุตสาหกรรมตอนนี้ต้องพูดยังไงครับผมเองเนี่ยผมก็โชคดีอย่างนึงนะผมทำพวก เอ ไอ อะไรเงี้ยแค่เราคุยเรื่อง เอ ไอ อย่างเดียวก็เดือดละ นะมีงานทำคุย เอ ไอ ไปตลอดนะฮะงาน ไอ ที เยอะมากตรงนี้นะกระแสมันกำลังพุ่งโดยเฉพาะฝั่งซอฟต์แวร์เองงั้น เอ ไอ เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเรามองซอฟต์แวร์เราจะมองเป็นสองส่วนนะถ้าจะสังเกตดูนะฮะคำหนึ่งคือคำว่าซอฟต์แวร์ กับอีกคำหนึ่งคือ software service คือซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์แบบไอ้ซอฟต์แวร์ที่เราซื้อขายกันนะฮะนะอ่าขอโทษนะอย่างเช่นไอ้พวกออฟฟิศต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะหรือซอฟต์แวร์ อี อาร์ พี อะไรเงี้ยคือซอฟต์แวร์ กับอีกอันนึงคือคำว่า software service เนี่ยหมายถึงเฮ้ยเอาซอฟต์แวร์แล้วไปต่อยอดต่ออย่างเช่นบางทีเนี่ยเฮ้ยเอามาต้อง customize ต้องทำเว็บไซต์ต้องทำอะไรเนี่ยไอ้นี่เราเรียกว่าอะไรฮะ software service มูลค่าตัว software service เนี่ยนะฮะจะสูงกว่าซอฟต์แวร์ นะเพราะมูลค่า software service มันประกอบไปด้วยสี่อย่างเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะประมาณสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันล้านบาทส่วนมูลค่าซอฟต์แวร์จริงประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทงั้นมันเลยรวมได้ สองแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่เราเอาไอ้รายได้บริษัทนี้มานะแล้วก็พยายามมองว่าแล้วมันผลิตในประเทศอยู่เท่าไหร่ นะซึ่งเราจะเห็นฮะเราก็บอกว่าประมาณการเนี่ยครับประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่คือผลิตอยู่ในประเทศคือตัวบน มูลค่าการผลิตเนี่ยหมายถึงที่เราผลิตในประเทศส่วนอีก ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทตรงนี้ฮะ คือเป็นการนำเข้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าผมเอาผลิตในประเทศกับนำเข้ามาผมก็ต้องมาแยกต่อผลิตในประเทศเนี่ยแล้วเราส่งออกไปเท่าไหร่ อันนี้ต้องยอมรับอันหนึ่งเลยนะฮะ ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้ส่งออกซอฟต์แวร์เท่าไหร่ แต่คือเราไม่ได้ส่งออกซอฟต์แวร์และตัวเลขส่งออกซอฟต์แวร์เนี่ยมันมันโตก็จริงนะแต่มันโตน้อยมากเพราะว่าอะไรตัวเลขมันเล็กมากนะสองพันกว่าล้านเอง แต่เราส่งเยอะจริงๆเดี๋ยวต้องให้คุณนิกเล่าให้ฟัง เราส่งฮาร์ดแวร์เราไม่ได้ส่งซอฟต์แวร์ นะก็จริงๆอย่างเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาคุยเรื่องผลกระทบการค้าชี้ให้ดูเลยครับคนที่กระทบหนักๆเนี่ยไม่ใช่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์หรืออุตสาหกรรมบริการดิจิทัลแต่กลายเป็นอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์งั้นจริงๆเรามองฮะไอ้บริโภคในประเทศเนี่ยอยู่ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทนะส่วนที่ส่งออกเนี่ยคือ สองพันหกร้อย ล้านและหลักๆเนี่ยอย่างที่บอกซอฟต์แวร์เนี่ยโตได้เพราะอะไรโอเคนะฮะอันที่หนึ่งผมว่าสถานการณ์ เอ ไอ มาทุกคนก็ลงทุนทำนู่นทำนี่เยอะแยะนะฮะคือเดี๋ยวนี้ต้องต้องคุยกันเรื่อง เอ ไอ เยอะอันที่สองผมคิดว่าอันหนึ่งครับก็คือเรื่อง Data Center เลยก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้ซอฟต์แวร์โตขึ้นนะครับซึ่งครั้งนี้เรามาดูนะฮะเรามาดูแตกละเอียดนิดนึงเนี่ยก็คือจะสรุปให้เห็นว่าเราดูย้อนหลังห้าหกโทษโทษโทษทีหกห้าหกหกหกเจ็ดนะฮะ มูลค่าการผลิตเนี่ยมันก็ขึ้นทุกปี มูลค่าการผลิตมันขึ้นทุกปีนะฮะมูลค่าผลิตที่ใช้ในประเทศก็ขึ้นสอดคล้องกันส่งออกอย่างที่บอกครับเราส่งออกนิดเดียว สองพัน กว่าล้านเนี่ยอย่างผมว่า สองพันหกร้อย น้อยมากแต่แต่โตขึ้นบริโภคนะก็ขึ้นทุกปีนะฮะจะเห็นได้ว่าปีนี้ถ้าเอากันจริงๆเลยนะฮะเทียบกันแล้วเนี่ยผมว่าปีหกหกเนี่ยเทียบกับปีหกห้า หกหกอาจจะโกรธขึ้นมา ดีกว่านิดนึงด้วยซ้ำไปนะแต่ก็โอเคก็ไล่ๆกันอ่ะปีนี้มันแปดมูลค่าโดยรวมเนี่ยขึ้น แปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวตัวเลขเฉลี่ยอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ในทุกด้าน คราวนี้ผมอยากให้ดูอีกนิดหนึ่งครับเนี่ยฮะ มันมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจ เวลาเราดูซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะมีแบบเฮ้ยไปอยู่บนคลาวด์ไปอยู่ on premise นะฮะเราจะเห็นว่าตลาดทั้งสองอันก็ยังโตอยู่นะตลาดทั้งสองถามว่าทำไมบางท่านอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไปคลาวด์เยอะขึ้นนะไปคลาวด์เยอะขึ้นต้องบอกนี้ครับ คือเราอะไปเก็บตัวซอฟต์แวร์เล็กๆด้วยนะพวกอะไรฮะสำหรับตัวนะฮะบางรายบางหรือหรือตัวใหญ่ๆบางตัวก็ได้นะฮะที่มันเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในองค์กรซึ่งเขาจะซื้อเป็นแบบ on premise ค่อนข้างจะเยอะมันก็เลยตัวเลข on premise ไม่ตกแต่ตัวเลขตัวนี้ผมต้องยอมรับอันนึงนะฮะ เราไม่สามารถเก็บตัวเลขกลุ่มหนึ่งได้ครับกลุ่มที่ไปซื้อตรงที่ต่างประเทศเลย อันนี้ผมจะไม่รู้ฮะ อย่างเช่นนะเราเกิดในกอไก่นะฮะไปซื้อซอฟต์แวร์ X Y Z ก็ได้นะฮะแล้วขายอยู่บนคลาวด์ต่างประเทศเนี่ยเราเก็บตัวเลขไม่ได้เลยและตัวเลขที่เห็นเนี่ยฮะตัวเลขที่เห็นเนี่ยนะที่เห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มาจากอะไรครับรายได้ของบริษัทที่อยู่ในประเทศนะไม่รวมถึงรายได้ของบริษัทที่อยู่ต่างประเทศและซื้อบนคลาวด์อันนี้เราจะเช็คยากมากนะแต่อันนี้คือวิธีการที่เราทำนะแต่เนี่ยฮะอันนี้ก็เลยเห็นภาพอย่างนี้แต่ผมเชื่อนะฮะ ผมเชื่อว่าเรายังมีตัวเลขที่อยู่บนคลาวด์จำนวนหนึ่งเลย นะที่อะไรฮะ ต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะได้รายได้จากเรามาแต่มันจะมองไม่เห็นนะในการสำรวจครั้งนะส่วนอันนี้ฮะอย่างที่บอกถ้าเรามามองเชิงบริการซอฟต์แวร์ นะบริการซอฟต์แวร์เนี่ยจะแบ่งเป็นสี่กลุ่ม นะฮะไอ้หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันกว่าล้านบาทเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันกว่าล้านบาทตัวนี้นะฮะมันจะแบ่งออกมาเป็นสี่กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่ม System Integrator นะฮะคือ System Integrator คือบริษัทที่เอาทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์มาประกอบกันแล้วมาหรือเอาซอฟต์แวร์หลายตัวมาบูรณาการกันนะตัวเลขตัวนี้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านกว่าบาท ถัดมาพวกบำรุงรักษาซอฟต์แวร์คือซอฟต์แวร์เนี่ยก็เหมือนรถยนต์นะฮะมันจะต้องมีจ่ายค่า เอ็ม เอ เป็นประจำนะฮะส่วนใหญ่ก็เขาจะคิดประมาณอะไรฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซอฟต์แวร์นะตัวเนี้ยมูลค่าประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้าน ถ้าเรามองอย่างนี้นะฮะ เอ็ม เอ จริงๆเนี่ยโดยมากอ่ะมันจะไม่ได้ซอฟต์แวร์ใหม่หรอกแต่สิ่งที่ได้คือได้งาน ได้การบำรุงรักษานะส่วน customize เนี่ยคือมีซอฟต์แวร์อยู่เรื่อยก็แล้วมาเขียนให้ตรงความต้องการของผู้ใช้ไอ้นี่เราเรียก customize ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยคือพวกอะไรทำการ consult กับ training นะฮะตรงนี้มูลค่าประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยฮะคือตัวเลขที่เรียกว่าบริการซอฟต์แวร์ นะคราวนี้ผมให้ดูถัดมา ผมมีตัวเลขการจ้างงาน บางท่านอาจจะสนใจว่าเอ๊ะแล้วไอ้การจ้างงานเนี่ยเอาตัวเลขนี้มาจากไหน ต้องบอกงี้ครับ วิธีการเนี่ยเราไปดูตัวเลขที่เขาส่งการจ้างงานในอะไรกระทรวงแรงงาน นะเขาเพราะว่าตรงนี้จะมีกระทรวงแรงงานก็จะมีตัวเลขอยู่เราไปดูแยกตามหมวดนะ ซอฟต์แวร์เนี่ยเวลาเราดูที่บอกเอ๊ะอะไรนะเก้าพันกว่าบริษัทที่ดึงงบการเงินมาหรือ หมื่นสี่พัน ที่บอกว่าจดทะเบียนมาเนี่ยเราดูงบการเงินโทษทีเราดูตามหมวด ที สิบ เนี่ยเนี่ยมีอยู่หมวดเนี่ยฮะอย่างเช่นอ่าโทษนะห้าแปดสองศูนย์สองจัดทำซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมีอยู่ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บริษัทไอ้นี่คือคือคือหมวดที่เขาจดเลยนะฮะแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยได้ หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยเราได้ตรงนี้ตัวเลขพวกนี้มานะฮะ บริษัทถ้าเราดูตามหมวด ที สิบ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีหมวดชื่อตรงกับซอฟต์แวร์เลยนะฮะอย่างเงี้ยฮะการจัดทำซอฟต์แวร์เนี่ยค่อนข้างจะ เฮ้ยการจัดทำโปรแกรมเว็บเพจเนี่ยนะหรืออะไรฮะการทำโปรแกรมตามวัตถุประสงค์นี่คล้ายๆ customization นะฮะหรือว่าบางอันอาจจะชื่อไม่ตรงนะฮะแต่ก็โอเคอะมันก็อาจจะเกี่ยวข้องที่เลยฮะการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศไอ้พวกนี้อาจจะทำเรื่องอะไรฮะ training อะไรเงี้ยนะฮะหรือมี consult บ้างนะหรืออันนี้อาจจะดูแล้วยากนิดหนึ่งใช่ไหมกิจกรรมการจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกด้านคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะแต่เราเอาหมวดพวกนี้มา แล้วเราก็เอาเอาการจ้างงานเข้ามาดูนะการจ้างงานเนี่ยต้องต้องเรียนตรงๆนะเราก็เห็นว่าการจ้างงานมันจำขึ้นนะก็งงๆนิดนึงนะแต่เข้าใจว่าส่วนหนึ่งมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจริง แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันมีการส่งประกันสังคมเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้ตัวเลขมันดูเพิ่มขึ้นเยอะหน่อยถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแต่กลุ่มส่วนใหญ่จริงๆอ่ะมันก็คือคนทำซอฟต์แวร์สำเร็จรูปเนี่ย สองหมื่นห้าพัน นะทำซอฟต์แวร์จริงเนี่ย สามหมื่นสองพัน ทำอะไรฮะตรงเนี้ยอย่างนี้เบลอๆหน่อย สามหมื่นสองพัน คนเราจะแยกเป็นกลุ่มให้เห็นและตรงเนี้ยมันก็จะสะท้อนอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเลขที่แท้จริงออกมาอีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ดูคืออันนี้ครับ นะถัดมาเนี่ยฮะก็คือว่าโอเค ไอ้นี่คือรายได้แต่ที่บอกให้เราไปเก็บรายได้มาจริงที่เขาส่งงบ เก้าพันสามร้อยห้าสิบห้า บริษัทเนี่ยนะฮะ และแต่ละรายได้แต่ละกลุ่มอยู่ที่ไหน เห็นไหมจะเห็นรายได้เขามีท่านบางท่านอาจจะงงกับบรรทัดสุดท้ายนิดหนึ่ง บรรทัดสุดท้ายเนี่ยผมเขียนว่าอะไรนะบริษัทขนาดใหญ่ในหมวด มันจะมีเคสอยู่เคสหนึ่งฮะ เราก็จะเจอบางบริษัทขนาดใหญ่นะสมมติรายได้ร้อยล้าน up สองร้อยล้าน up หรือห้าร้อยล้าน up เนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้จดอยู่ในหมวดซอฟต์แวร์เลยเขาไปจดกิจกรรมอื่นพวกนี้เราดึงมาด้วยฮะดึงมาคิดเป็นมูลค่าแสดงเพราะเราทราบว่าเขาทำซอฟต์แวร์ด้วย นะก็จะมีอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบราย เยอะนะเห็นไหมฮะแสนแสนกว่าล้านเลยนะและอีกกลุ่มที่เยอะเนี่ย เนี่ยฮะหกสองศูนย์เก้าศูนย์ไอ้พวกนี้แปดหมื่นกว่าล้าน บางท่านอาจจะงงเฮ้ยทำไมพวกนี้เยอะผมบอกเลยกลุ่มพวกนี้ ค่อนข้างจะเป็น System Integrator คือขายฮาร์ดแวร์ด้วยเลยดูรายได้เยอะนะซึ่งรวมรายได้รวมกันเนี่ยคือ สามแสนสี่หมื่นกว่าล้าน แล้วมันขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แปลกใจหรอกครับถ้าไอ้นี่ขึ้นซอฟต์แวร์ต้องขึ้นตามนะฮะไอ้นี่คือภาพที่เห็นนะฮะซึ่งเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถามว่ามันโตขึ้นเพราะอะไรผมว่ามันมีการทำ Digital Transformation เอ ไอ Transformation ลงทุนทางด้านอะไรฮะการประมวลผลข้อมูลการเรื่องทำ Big Data อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็คือเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้การเติบโตของซอฟต์แวร์นี้ไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วผมให้ดูอีกนิดหนึ่งว่าไอ้เนี่ยผมก็จะแบ่งให้เห็นอีกนะเฮ้ย ไอ้หมื่นสี่พันบริษัทส่งงบมาเก้าพันกว่าละบริษัทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะรายได้มันกระจุกนะฮะ รายได้มันกระจุกฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ที่ที่อะไรฮะ ที่ที่มีรายได้เกินห้าร้อยล้านกับมากกว่าหนึ่งร้อยล้านผมบอกในสองกลุ่มเนี่ยฮะ จากหมื่นกว่าบริษัทเนี่ยฮะมีประมาณแค่สองร้อยบริษัทเลย งั้นอุตสาหกรรมเนี่ยฮะมันจะเป็นอุตสาหกรรมที่ ฐานข้างล่างนี่ใหญ่มากเลยแต่รายได้น้อย แต่ข้างบนเนี่ยนะครับข้างบนเนี่ยกระจุกตัวอยู่ไม่กี่บริษัทนะรายได้มหาศาลเลย แล้วก็เป็นเป็นสไตล์อย่างนี้ครับซึ่งมันเป็นอย่างนี้มาต่อเนื่องมาหลายปีแล้วแต่จะสังเกตเลยนะฮะตั้งแต่ปีเท่าไหร่ฮะไอ้นี่น่าจะขอโทษไอ้นี่ดูแค่ซอฟต์แวร์กับ software service ขอโทษนะแต่มันมันมันออกมาแค่เป็นต่อเนื่องมาหลายปีแล้วส่วนตัวคนฮะอย่างที่บอกฮะเนี่ยก็จะเห็นนะคนก็โตขึ้นทุกปีทุกปีนะจะมีปี ก่อนหน้านี้มีนิดนึงฮะที่อันนี้เป็นคนของ in-house นะฮะจริงๆแล้วความหมายของคน in-house คืออะไร คือมันจะมีบางกลุ่มนะที่ไม่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นบริษัท แต่ทำภายในฮะแล้วเราจะคาดการณ์อย่างนี้เราจะดูจำนวนคน in-house แล้วเรา จำนวนคนเนี่ยไปประมาณการรายได้ที่เป็นรายได้ของมูลค่าจริงๆ เช่นผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะหนึ่งหัวเนี่ยเราคิดว่าเขาทำซอฟต์แวร์ได้ประมาณสักเจ็ดแสนบาทหรือแปดแสนบาทนะแต่ต้องต้องขอเช็คตัวเลขอีกทีแต่เนี้ยมันก็เลยเอาจำนวนคนมา และประมาณการมันเป็นมูลค่าที่ in-house อย่างเช่นขอโทษนะธนาคารอย่างเงี้ย เขามาทำซอฟต์แวร์แต่ เขาไม่ได้จดเป็นบริษัท เราก็เลยคิดว่าเป็นมูลค่าที่เขาทำแต่ตัวเลขนี้นะฮะเราไม่ใส่ในมูลค่าอุตสาหกรรม นะเราไม่ใส่มูลค่าอุตสาหกรรมและสุดท้ายฮะอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้เห็นนะฮะไอ้นี่คือจำนวนคนบุคลากรด้านซอฟต์แวร์ต้องเรียนตรงๆฮะ วิธีการทำอันนี้อาจจะแตกต่างกันเลย คือเราเอาตัวเลขที่เห็นแต่การจ้างงานมา แล้วมันมันไม่ทราบหรอกให้จริงๆไปถามบริษัทกอไก่ขอไก่มันมันไม่ทำได้ แต่เราจะใช้วิธีการหาสัดส่วน ไปทำแบบสอบถามไปดูข้อมูลเก่าแล้วจะไปหาสัดส่วนของตำแหน่งงานว่า เอ๊ะ ในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ เป็นพนักงานขายอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรฮะ เป็น network engineer เท่าไหร่ เป็น database อะไรอย่างเนี่ยคือสัดส่วน จะเห็นเลยฮะไอ้ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยแสนหกหมื่นกว่าคนเนี่ยนะฮะ จะเป็นบุคลากรที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์โดยตรงเนี่ยนะฮะเก้าหมื่นกว่า แต่ที่เหลือเนี่ยด้านอื่นๆคำว่าด้านอื่นๆเนี่ยมันไปรวมถึงเลยพนักงานขายพนักงานการตลาดหรือผู้บริหารด้วยนะครับนี่คือภาพโดยรวมของตัวอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่ออันนี้ให้กับคุณมิกนะเพื่อจะให้ดูตัวอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์แล้วก็ smart device ต่อไปครับ
ได้ครับขอบคุณครับอาจารย์
เอาขอโทษทีนะลืมเอากลับไปเลย
ก็ จบไปแล้วสำหรับซอฟต์แวร์นะครับเป็นอุตสาหกรรมแรกอุตสาหกรรมที่สองต้องบอกว่าเป็นตัว
ไม่ต้องไปค่านะ
เป็นตัวดึงมีนให้กับอุตสาหกรรมมวลรวมตลอดศกที่ผ่านมานะครับปีนี้ฮาร์ดแวร์ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ชูโรงพอสมควรนะฮะแล้วก็ลองลองมาลงดูรายละเอียดกันนะครับ มูลค่ารวมของตลาดนี้นะครับขึ้นมาเป็นล้านแปดแสนล้านนะครับจากเดิมอยู่ที่ทรงๆอยู่ที่ประมาณล้านสี่ นะตัวนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเป็นการก้าวกระโดดเกือบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะทำให้ตัวเลขเราเนี่ยขยับขึ้นมามากนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเติบโตทั้งนำเข้าและส่งออก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะครับว่าข้างในเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ตัวเลขที่ลดลงเนี่ยนะฮะในเราเริ่มจากวิธีคิดโดยการเอารายได้บริษัทซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในหมวด ที สิบ ทั้งสามกลุ่มของเรานะฮะซึ่งกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นผลิตคอมพิวเตอร์ และหมวดที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่เขาผลิตอิเล็กทรอนิกส์นะฮะแล้วก็หมวดที่สามคือเรื่องของการขายและบริการคอมพิวเตอร์ ตัวนี้เนี่ยนะฮะรวมมูลค่าการผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนล้านนะฮะซึ่งโตขึ้น หกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอลงมาแล้วเนี่ยนะครับเราจำแนกออกมาก็คือเอาส่งออกเนี่ยนะครับเอ่อหักเอ่อเอามูลค่าการผลิตนะฮะหักส่งออกเราจะได้มูลค่าที่ได้มาเป็นตัวของเอ่อการใช้ consumption หรือเรียกว่าบริโภคในประเทศซึ่งตัวเลขตัวนี้ หดตัวลงนะฮะอย่างไรก็ดีนะครับตัวเลขมูลค่าทั้งนำเข้าและส่งออกเนี่ยนะครับเติบโตอย่างนำเข้าเนี่ยโตขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวส่งออกเนี่ยเติบโตขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้มวลรวมเนี่ยออกมาเป็นมูลค่าอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์เนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนล้านบาทนะฮะซึ่งเติบโตมากขึ้นนะครับ ปัจจัยที่น่าสนใจเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดเรื่องแน่นอนปฏิเสธไม่ได้เรื่องของ เอ ไอ นะฮะเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย ทำให้เกิด การใช้งานนะฮะแล้ววันนี้เนี่ย การ launch ตั้งแต่ generative เอ ไอ ที่เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องมีการที่ผู้บริโภคเนี่ยนะฮะจำเป็นจะต้องซื้อฮาร์ดแวร์ทั่วโลกที่จะต้องใช้ซึ่งแน่นอนประเทศเราก็เป็นส่วนสำคัญในการผลิต part อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คิดว่าเกิดขึ้นแน่นอนก็คือเรื่องของ storage นะฮะตอนแรกๆเนี่ย storage จะมุ่งเป้าไปที่ data center แต่เพียงอย่างเดียวแต่ตอนนี้เนี่ยความจำเป็นในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลนะฮะแล้วก็มีการใช้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นจากการเกิด generative เนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวอุปสงค์ของตัว ความต้องการใน ผู้ผลิตรายหลักของฮาร์ดดิสก์โลกอยู่แล้วครับ ทีนี้เราลองมาดูในรายละเอียดของ บรรทัดในจำแนกประจำปีนะครับก็จะเห็นได้ว่าแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละ ภาคส่วนเนี่ยก็คือผลิตคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ติดลบลงไปก็จริงเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวเลขที่เป็นตัวก้อนใหญ่ก็คือเรื่องของตัวผลิตอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเติบโตขึ้นถึง สิบหกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะและตัวบริการการขายนี่ผมเรียกว่าถือว่าทรงเท่าเดิมนะฮะถึงแม้ตัวเลขมันจะดูติดลบแต่มันน้อยมากนะฮะก็เรียกว่าขานรับต่อมานะฮะเพราะฉะนั้นพอเรารวมมูลค่าการผลิตแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเกิดวัฏจักร สิบ ปีนะฮะที่ทำให้โลกเนี่ยต้องการตัวฮาร์ดแวร์มากขึ้นนะฮะแล้วก็พอเราจำแนกออกมาก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวเลขที่ลงมาบ้างอย่างเช่นผลิตคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงลงไปลด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มวลรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้ภาพ เต็มของมูลค่าตลาดเนี่ยขึ้นไปถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้พอเรามาดูนะฮะตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับเราใช้หมวด ที สิบ ในการจับนะครับก็คือตอนนี้เรากลับมาดูเรื่องของการนำเข้านะฮะใน part ของการนำเข้าเนี่ยนะฮะทั้งโมเดลนำเข้าและส่งออกเนี่ยเราดูตามหมวด Harmonized Number นะฮะซึ่ง Harmonized Number ที่เราจับเนี่ยเราจะมีตัวพระเอกอยู่ หกสิบแปด ตัวนะฮะเราก็จัดกลุ่มก้อนเป็น category เข้าไปนะฮะงั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก หมวดที่เราเอ่อเรียกว่าเฝ้าติดตามวัดอุณหภูมินะฮะเหมือนที่ทางคุณกัดบอกว่าเราดู baseline แล้วก็ดูว่าแต่ละทิศทางในแต่ละหมวดเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ Harmonized Number มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ก็คือต้องยอมรับว่าจะมีหมวดที่หมวด Harmonized Number ที่เกิดขึ้นใหม่ เราต้องคอยติดตามว่ามีอะไรเป็นนัยยะไหม กับอีกอันนึงก็คือ ตัวเขาเรียกว่าตัวอุปกรณ์ที่นำเข้ามานั้นเนี่ย ย้ายค่ายนะฮะย้ายค่ายออกไป เรียกว่าอาจจะมีหมวดใหม่มาขานรับของออกไปนะฮะหรือมีการวินิจฉัย จากโลกใบนี้แล้วบอกกันว่าเฮ้ยหมวดนี้เนี่ยมันเติบโตมากขึ้นเอาไปหมวดใหม่ หมวดนี้เนี่ยมันน่าจะไม่อยู่หมวดนี้อีกแล้ว เพราะต้องยอมรับว่าตอนที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วต้องเอ่อวงการไอทีเราเนี่ยมีอุปกรณ์เกิดขึ้นมาใหม่ตลอดเวลา พอเกิดขึ้นมาปุ๊บเขาเรียกว่าฝากบ้าน ก็คือฝากบ้านไว้กับเลขนี้ก่อน จนตัวเลขมันเติบโตมากขึ้น เราก็จะมาดูว่าไอ้บ้านนี้ที่มันเคยฝากอยู่เนี่ยจะต้องตามไปเก็บมันหรือเปล่านะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมเปิดประเด็นนี้ก่อนเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่สามหมวดที่น่าสนใจ เพราะว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของจำนวนชิ้นนะครับ แล้วก็จำนวนมูลค่านะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่ามวลรวมที่เราดูเนี่ยนะฮะตัวปรินเตอร์เนี่ยนะฮะ ตัวเลขเนี่ย ติดลบลงนะฮะ เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือเรียกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับ exchange rate ดูไทยบาทหรือดูตัว ยู เอส นะครับ แต่ถ้าเราดูจำนวน unit เนี่ยจาก หนึ่ง ล้านชิ้นครับ มันเติบโตขึ้นนะครับเป็นหนึ่งล้านหกแสนชิ้น นะฮะอันนี้คาดเดาได้ว่าการที่ปรินเตอร์ตอนนี้เนี่ยแน่นอนราคาต่ำลงกับอีกหมวดหนึ่งที่ผมในฐานะร่วมวิจัยเนี่ยก็คิดว่ามันมีการใช้งานในหมวดที่เราเรียกว่าเป็นปรินเตอร์ตัวเล็ก นะฮะพวกกลุ่ม พี โอ เอส กลุ่มอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นราคาที่มันย่อมลงมาเพราะฉะนั้นจำนวนหน่วยเนี่ยเอ่อ เรียกว่าอะไรฮะจำนวนหน่วยมากขึ้นถึง หกแสน ชิ้นนะครับแต่จำนวนมูลค่าที่เรานำเข้าเนี่ยเอ่อเรียกว่าลดลง นะฮะก็เป็นไปได้ว่าทั้งราคาต่อหน่วยแล้วก็อาจจะมีปรินเตอร์รุ่นย่อมลงมานะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับหมวดที่เป็น Smart Device จะเป็นหมวดที่ค่อนข้างมีตัวเลขทางจำนวนชิ้นหลากหลายมากนะฮะเรายำรวมเข้าไปใน หกสิบแปด หนึ่งในกลุ่มก้อนหนึ่งใน หกสิบแปด เนี่ยมัดรวมกันเข้ามาเป็น Smart Device เพราะฉะนั้นพอเราดูจำนวนชิ้นเนี่ยจากหกล้านเก้าเอ่อขอโทษครับหกร้อยเก้าล้านชิ้นเนี่ยเหลืออยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านชิ้นแต่มันจะมีเรียกตัวเล็กตัวน้อยฮะที่มันหายไปแต่มูลค่าต่อหน่วยเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ใดๆแล้วออกมาเนี่ยนะครับตลาดมวลรวมของ Smart Device ก็ยังเติบโตขึ้นถึง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะฮะนั่นคือสาเหตุที่อยากจะเล่าให้ฟังว่า Harmonized Number ก็จะมีข้อจำกัดนี้แต่สิ่งที่น่าสนใจคือผลรายงานครับเพราะว่าผลรายงานอย่างที่ทางคุณกัดบอกว่าพอเราทำเป็น baseline เนี่ยแล้วเราติดตามอย่างใกล้ชิดกับตัวเดิมๆเนี่ยมันทำให้เราเทียบ growth แล้วก็ตัวตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างเสถียรทีเดียว ในมุมของการส่งออกครับก็ละม้ายคล้ายคลึงกันเติบโตขึ้นทุกหมวดเลยครับแต่ก็จะมีข้อจำกัดเดิมที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของจำนวนชิ้นต่อจำนวนหน่วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่สามหมวดที่น่าสนใจก็คือ peripheral ก็คือพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยนะครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านชิ้นนะครับเหลือหนึ่งร้อยสามล้านชิ้น นะฮะอย่างไรก็ดีตัวเลขมวลรวมดันเติบโตขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอีกหมวดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Smart Device เช่นเดียวกันนะฮะและก็รวมถึงตัวของ Robot and Automation นะฮะซึ่ง Robot Automation เนี่ยเราเคยมีหน่วยนับต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านชิ้นนะครับอย่างไรก็ดี มูลค่ามันเนี่ยเติบโตขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านเดียวเช่นเดียวกันแต่จำนวนชิ้นในปี หกสิบเจ็ด นั้นเหลืออยู่ สิบสาม ล้านชิ้นนะครับอันนี้เป็นเพราะมันมีหมวด controller ที่เป็นตัวราคาถูกมากๆเนี่ยนะครับย้ายหมวดออกไป ซึ่งเราคิดว่าเราไม่ติดตามมันก็ได้เพราะว่าไม่ได้มีนัยยะในเชิงตัวของหมวดที่เราตั้งชื่อไว้ก็คือ Robot and Automation นะแต่อย่างไรก็ดีจะเห็นภาพชัดเจนฮะว่าตลาดฮาร์ดแวร์ทุกหมวดอุตสาหกรรมนั้นทุกหมวดย่อยนั้นเนี่ยเติบโต Double Digit ทุกอันเลยนะครับซึ่งตัวที่ไม่ Double Digit ก็เรียกว่าแตะเลขสิบกันเลยทีเดียว ทีนี้เราเรามา มองในมุมของผู้ประกอบการบ้างเพราะเราหารายได้เป็นมูลค่าตลาดตัวตั้งต้นนะครับในนี้เนี่ยนะครับจะดูในเรื่องของผู้ประกอบการและดูจำนวนการจ้างงานก่อนนะครับในมิติของการจ้างงานเนี่ยเราแบ่งกลุ่มของฮาร์ดแวร์เป็นสาม สามหมวดนะครับก็คือผลิตคอมพิวเตอร์ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ขายและบริการนะครับในหมวดของตัวผลิตด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเราจับ ที สิบ ออกมาห้าตัวหลักๆนะฮะตามที่ปรากฏอยู่เนี่ยนะครับก็จำนวนบริษัทเนี่ยอยู่ทรงๆนะฮะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อยู่ตัวเลขนี้แหละครับนะฮะแต่ว่าตัวของมวลรวมของตลาดด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงของการจ้างงานนะฮะหดตัวลงนะฮะอันนี้เริ่มตั้งเป็นข้อสังเกตได้เหมือนกันนะครับว่าโรงงานหลายโรงเนี่ยตอนนี้เริ่มใช้เรื่องของ automation มากขึ้นก็เป็นผลผลพวงของ เอ ไอ แต่เป็น เอ ไอ อีกมุมหนึ่งคือไม่ใช่ generative แต่เพียงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมในการใช้งานในการทำ workflow ที่เป็น robotic arm ต่างๆจะเห็นได้ว่าตอนนี้โรงงานเริ่มลงทุนในเรื่องของเอ่อ robotic process automation มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในหมวดของผลิตคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าการจ้างงานเนี่ยหดตัวลงนะครับจาก ห้าหมื่น รายนะ ห้าหมื่น คนที่ถูกจ้างอยู่ตอนนี้ลดเหลือลงอยู่ประมาณ สี่หมื่น รายก็เริ่มเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าอุตสาหกรรมนี้จะโดนเริ่มโดน disrupt อย่างจริงจังหรือไม่นะครับและนี้ผมคิดว่าเป็น indicator สำคัญต่อการ ดู report เพื่อจะเตรียมขานรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของขายและบริการนะครับด้านงานขายและบริการเนี่ยเราจัด ที สิบ ขึ้นมาสี่หมวดครับแล้วก็ตัวเลขเนี่ยนะฮะยังเติบโตอยู่อันนี้ต้องบอกว่ามีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนะครับจาก แปดหมื่นสี่พัน เป็น แปดหมื่นเก้าพัน คนนะฮะนี่ก็น่าจะเป็นตัวเลขสะท้อนว่างานขายยังมี การจ้างงานอยู่นะครับแล้วก็รวมทุกหมวดฮะก็จาก สามแสน คนเนี่ยนะครับก็ หดลงมาจาก สามแสนสองหมื่น คนนะฮะหดตัวลงมาเหลือประมาณ สามแสนห้าพัน คนครับก็คิดเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตลาดแรงงานถูกลดการจ้างงานไป ในหมวด ที สิบ เดียวกันนั้นที่เราแบ่งเป็นสามประเภทนะครับกลับมามองในมุมของรายได้เขานะครับในเรื่องของรายได้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าหมวดแรกนะครับที่เรากลับมาเรื่องของผลิตอิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็เติบโตมากขึ้นนะฮะมีรายได้สูงขึ้นก็น่าจะสอดคล้องกับตัวเลขส่งออกที่เติบโตมากขึ้นเช่นกันนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีรายได้สูงขึ้นถึง สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในหมวด ที สิบ ที่สองที่เรารวบรวมมาสี่ สี่ตัวเลขนะฮะก็คือหมวดของการผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะฮะก็สอดคล้องกับการเลิกจ้างงานในมุมนั้นก็คือตัวเลขรายได้ก็หดลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในหมวดที่สามของกลุ่มผู้ประกอบการนะครับก็คือเรื่องของขายและบริการตัวขายและบริการนั้นเนี่ย ที สิบ เราจับไว้สี่ตัวเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีรายได้ที่ทรงๆเท่าเดิมนะฮะอันนี้อาจจะสะท้อนได้ว่าเพิ่มคนขายแล้วแต่ยอดขายไม่ได้มากขึ้นขนาดนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีตลาดมวลรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ พึงพอใจก็คืออยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านนะครับสำหรับตลาด รายได้รายได้ของหมวดขายและบริการคอมพิวเตอร์มวลรวมเมื่อมัดรวมกันทั้งสามอันเนี่ยนะครับก็ยังเติบโตอยู่ที่ สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับรายได้ของ ทั้งสามภาคส่วนนะครับสุดท้ายครับก็จะมาดูในเรื่องของ ตัวบุคลากรจำแนกตามหน้าที่นะฮะต้องบอกว่าอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์เนี่ยมีก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งนะครับก็คือ แรงงานที่เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมโรงงาน ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกตัวเนี่ยนะครับติดลบค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขในเชิงตัวเลขติดลบนะครับติดลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ติดลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในด้านของ Developer ไอ โอ ที Architect นะฮะในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ Testing Engineer ก็ติดลบลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าทำไมพอรวมลงมาแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขที่มันเปลี่ยนแปลงและลดลงเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหตุผลเพราะว่าตัวเลขของตัวตำแหน่งด้านอื่นๆซึ่งเป็นบุคลากรเรียกว่าก้อนใหญ่ของอุตสาหกรรมนี้นะครับซึ่งมีอยู่ สองหมื่น เอ่อ สองแสน รายนะครับเอ่อหดตัวลงไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันทำให้ตัวเรียกว่าพอ weighted average ออกมาแล้วเนี่ยนะครับต่อให้มวลข้างบนเนี่ยนะครับเป็นตัวเลข double digit ก็ดีนะฮะ project manager ก็ลดห้าอันนี้ก็ลดยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับแต่ฐานของจำนวนคนที่อยู่ในอาชีพนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับฐานแต่ละอาชีพอาจจะอยู่ประมาณสักสนนหมื่นถึงสองหมื่นนะฮะแต่ตัวเลขที่มีนัยสำคัญก็คือบุคลากรด้านอื่นๆก็คือด้านแรงงานตรงนี้นะครับ ตัวเลข สองแสน เนี่ยหดตัวลงไปก็ทำให้มวลรวมของอุตสาหกรรมนี้นะครับทำให้บุคลากรลดลงไปประมาณ ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ขออนุญาตส่งต่อให้อาจารย์ธนชาติรายงานอุตสาหกรรมต่อ
ครับ